สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตู้ control มอเตอร์ไฟฟ้า single phase ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หรือว่ามอเตอร์ไฟบ้านครับ ก็อุปกรณ์ในตู้นี้ก็จะมี circuit breaker ครับ แล้วก็มีฟิวส์ชุดวงจร control นะครับ แล้วก็ magnetic overload ป้องกันการเกิดการกระแสเกินของมอเตอร์นะครับ ตู้นี้จะมี สอง โหมดนะครับ โหมด manual สั่งงานได้โดยตรง สั่งงานให้มอเตอร์ทำงานโดยตรงครับ และโหมด auto ครับ รับคำสั่งจาก timer ครับ timer ตัวนี้สามารถสั่งเปิดปิดได้สูงสุด สิบหก ครั้งต่อวันนะฮะ เช่น โปรแกรมที่หนึ่งก็จะเป็นตั้ง แปดโมงเช้าถึง แปดโมงครึ่ง โปรแกรมที่สองเป็น หกโมงเย็นถึง หกโมงครึ่งนะฮะ สามารถตั้งอย่างนี้ได้สูงสุด สิบหก ครั้งนะครับ ก็หน้าหน้าตู้ก็จะมีไฟสถานะบอกการทำงานการ overload ของมอเตอร์นะครับ ตู้นี้ขนาด สาม เอช พี นะฮะ สายไฟก็จะมีขนาดใหญ่นิดนึง เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ดูครับ ก็เบื้องต้นก็ทำการต่อไฟเข้านะฮะที่ terminal อันนี้จะเป็นวงผ่านการต่อทำไว้ให้สำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะไปใช้ในฟาร์มกุ้งนะครับสำหรับงานตีน้ำตั้งเวลาเปิดปิด จะได้ไม่ต้องมาเดินมาเปิดมอเตอร์เองนะครับ ก็สะดวกสบายขึ้นนะฮะ ก็จ่ายไฟเข้าที่ terminal นะฮะ แล้วก็ on breaker ครับ ตัวนี้เป็นตู้สองแรงครับ เมื่อกี้ที่ท่านเห็นเป็นสามแรง สองแรงก็จะมีขนาดสายไฟที่เล็กลงมา Magnetic Overload ที่เท่ากับสองแรงนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลอง manual สั่งงานทำโดยตรงครับ ก็ทำงานได้ ส่วนโหมด auto ก็จะรับคำสั่งจาก timer นะฮะ ก็จะสมมุติเราเซตไว้เวลาไหนก็จะทำงานตามนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา manual timer ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เซตไว้ ทำการ manual timer ครับ อ่า เมื่อถึงเวลาที่กำหนด เวลาปิดก็จะปิดเองนะฮะ เราก็ไม่ต้องมาคอยดูแลอะไรในส่วนนี้ครับ คอยดูถ่านอย่างเดียวครับ ถ่านตัวนี้จะมีอายุประมาณสองปีนะฮะ ถึงจะเริ่มเสื่อมสภาพจอจะดับก็มาเปลี่ยนถ่านได้อีกทีนึงครับ หรือว่าจะเปลี่ยนตัวเลยก็ได้นะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ